สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางฮานอยสูตรของหลานนะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ มาดูกันนะคะกับแนวทางสูตรหลานนะคะ ทุกคน แนวทางสูตรหลานเนาะ งวดประจำวันที่นะคะ วันที่ 8 กันยายน 2568 นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เจ้าแม่ก็เด้งนะคะ เจ้าแม่ก็เด้งเลยนะคะ บนล่างนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ 2547 นะคะ มีทุก 7 นะคะ ยกเว้น 775 นะคะ ทุกคนนะคะ มาหามเนาะทุกคนนะคะ แต่ว่าหลักร้อยกับหลักสิบนี่สลับกันแล้วนะคะ หลักร้อยกับหลักสิบ แต่ว่าเข้าชุดเน้นนางเลยนะคะ นี่ชุดเน้นนางเนาะนี่เนาะ ถ้า 44 มันก็จะเป็น 16 ชุดนะคะ 44 นะคะ ถ้าลองเอาไปประกบคู่แล้วนะคะ มันก็จะได้ 16 ชุดเนาะทุกคนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสูตรของหลานนะคะ นางก็เน้นให้นะคะ เน้นให้นะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะ หลักร้อยนี่หลุดนะคะ หลักร้อยหลุดนะคะ มันสลับกันนะคะ มาตัวกลับเนาะ งวดนี้นะคะ เด่นล่างนะคะ กอดกันมาเองเลยนะคะ 87 นี่นะคะ แต่ว่าเด่นบนหลุดนะคะ ตารางนะคะ เอ้ย วินนะคะ ตัววินนางนี่จับตามองตัววินหลานเลยนะคะ เข้าดีค่ะ วินนะคะ สายวินนะคะ 587 นะคะ ทุกคนก็แตกสี่ตัวกันไปเนาะ 8775 นะคะ อันนี้ก็กอดคอกันมาเองเลยนะคะ เด่นนะคะ 75 นะคะ มาดูนางเจาะเข้านะคะ นางเจาะเข้าเนาะ 78 75 ค่ะ ทุกคน นางเจาะเข้า 78 75 นะคะ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเลยนะคะ ล่างนี่เข้าตัวกลับนะคะ ล่างเข้าตัวกลับ แต่ว่าบนนี่มาตรงๆเลยเนาะทุกคนนะคะ 7 ก็เด้งไปนะคะ เจ้าแม่ก็สุดยอดเลยนะคะ อ้าว สู้กันต่อนะคะ แต่ที่น่าจับตามองเลยนะคะ คือหลักสิบนะคะ หลักสิบสูตรหลานนะคะ ถ้าเอาตามจริงก็ย้อนลงย้อนหลังด้วยนะคะ ก็ถือว่าเข้ามาหลายงวดนะคะ เข้ามาหลายงวดเลยค่ะ หลักสิบนะคะ หลักสิบเจ้าแม่นี่น่าจับตามองจริงๆนะคะ หลักสิบเนาะ เอามาดูกันนะคะ แนวทางงวดประจำวันจันทร์ วันจันทร์ปราบเซียนเลยค่ะ วันจันทร์ที่ 8 นะคะ กันยายน 2568 นะคะ หนูเป็นสาวแล้วนะคะ <laughs> หนูเป็นสาวแล้ว เอาใส่ละสมุดข่อยบัดนี้ โอ้ แต่ว่าหลักสิบล่างนางเข้าดีมากเลยนะคะ จึ้งมากเลยนะคะ 10 ล่างสูตรหลานนะคะ เดินมาแล้ว 8 งวดติดนะคะ เข้าตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยเด้อ 10 ล่างสูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันนะคะ แนวทางสูตรหลานนะคะ ให้ดูตัวนี้ก่อนนะคะ เด่นบนเด่นล่างเนาะ มาดูนะคะ ตัวเจาะก่อนนะคะ ตัวเจาะของนางก่อนละกันเนาะ ตัวเจาะตัวเด่นนะคะ ตัวเจาะตัวเด่นลาวพัฒนานะคะ สูตรหลานนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นสูตรบนสูตรล่างเลยนะคะ ของหลานนะคะ ไปกลับทุกคนนะคะ มาดูกันค่ะ งวดวันจันทร์นะคะ นางให้เด่นนะคะ นางเอา 36 ขึ้นนะคะ นางเอา 36 ขึ้น ซึ่งมี 36 กับ 14 นะคะ ที่น่าสนใจนะคะ 36 นะคะ 30 31 34 37 นะคะ แล้วก็ 36 เนาะ 6 นะคะ ตัวเจาะนะคะ จะเป็น 60 61 64 67 แล้วก็ 63 นะคะ ทุกคน 36 63 นะคะ อย่าลืมมุมนี้นำเด้อ ใครจะเอาไปนะคะ ทั้งหมดนะคะ นางจะให้ 9 ชุดนะคะ ยึดมาตรฐานอย่างนี้ไว้ตลอดเลยนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ 3 ตัวบนนะคะ นางจับ 036 136 436 แล้วก็ 736 นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวแต่นางสิจับไปเด้อ 1436 นะคะ นางก็ซึ่งเอาตัวเด่นตัวนี้มานะคะ 1436 นะคะ ตัววินนะคะ 301 นะคะ 476 นะคะ 301 476 นี่คือตัววินสูตรหลานนะคะ งวดวันจันทร์ที่ 8 นะคะ ทุกคน วิน 6 ตัวค่ะ วิน 6 ตัวนะคะ เด่นบนนะคะ นางให้ 9258 นะคะ เด่นล่างนะคะ นางให้ 7036 ค่ะ เด่นล่างนะคะ เอาแคปเอาจ้ะ ของสูตรหลานนะคะ ก็จะมีเด่นบนเด่นล่างก็ดูเอาเด้อค่ะ เพราะว่าแอดก็บางทีก็ไม่ได้แบบว่ามาตอบคอมเมนต์นะคะ ตอบคอมเมนต์ตลอดนะคะ FC ก็ลองหาเบิ่งค่ะ ส่วนมากในชุดสรุปนะคะ จะมีเกือบทุกสูตรเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอามาดูสถิตินะคะ สถิตินะคะ ตัววินนางนี่เข้า ก็เข้าเกือบทุกงวดนะคะ วินนางหลุดยากค่ะ แต่ว่าอย่าให้แอดย่องเถอะค่ะ นี่นะคะ สถิตินะคะ งวดก่อนนี่ก็เด้งไปนะคะ งวดวันที่ 8 ให้ไปที่ 36 นะคะ ก็ลุ่มๆ ดอนๆ นะคะ เริ่มจับทิศจับทางได้บ่ อันนี้นะคะเป็นสถิตินะคะ สถิติเด่นบนนะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดแล้วนะคะ 0169 นะคะ งวดวันจันทร์ที่ 8 นะคะ ให้ไปที่ 9258 นะคะ นี่นะคะ สถิติเด่นล่างนะคะ สถิติเด่นล่างนะคะ 7036 ค่ะ สถิติเด่นล่างของนางนะคะ 7036 ค่ะ ทุกคนเอาตามนี้เลยนะคะ 7036 ค่ะ ล่างนางเวลาเข้านี่เข้าหลักสิบเนาะ ตัวเด่นล่างนะคะ ตัวเด่นรวม เวลาเข้าเข้าหลักสิบเลยนะคะ เอาแคปค่ะทุกคนนะคะ เอามาดูหลักสิบกับหลักร้อยนะคะ หลักสิบกับหลักร้อยนางให้มาเลยนะคะ อย่าลืมเบิ่งเด้อทุกคนเด้อ หลักสิบกับหลักร้อยนะคะ น่าสนใจมากๆ เลยนะคะ เดี๋ยวแอดเขียนตรงข้างหน้านี้ให้เนาะ เจอกันในชุดสรุปนู่นละค่ะ จะสรุปรายละเอียดให้ดูนะคะมาดูนะคะ หลักสิบล่างสูตรหลานนะคะ เข้ามาแล้ว8งวดติดนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะ10ล่างเข้าตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ งวดประจำวันจันทร์นะคะที่8นะคะ งวดประจำวันจันทร์ที่8เนาะ8กันยายน 2568 ซึ่งนะคะ ซึ่งมันเข้าตัวเน้นหมดเลยนะคะนี่ทุกคน3งวดนะคะที่เปิดตัวมานะคะ แต่ว่าย้อนหลังก็เป็น9งวดเนาะถือว่าเดินดีนะคะ เดินดีขอให้อย่าสะดุดนะคะ อย่าสะดุดนะคะ งวดวันจันทร์ที่8นะคะ นางให้6ตัวนะคะ6ตัวนี่คือชุดเต็มนะคะ147036จ้ะ147036นางเน้นให้ที่7036นะคะ7036ค่ะทุกคนนะคะ หลัก10นะคะ147036ค่ะทุกคนนะคะ147036โอ้นางก็เห็นลายหลักค่ะคือบ่จักเด่นลางบ่จักอันนี้เนาะเอาลองดูนะคะทุกคนนะคะ แต่ว่าปักหลักมันก็น่าลุ้นนะคะ ถ้ามันเข้าอย่างนี้ทุกงวดก็โอเคนะคะ ทุกคนเห็นบ่7036นะคะ7036นะคะ8147นะคะ07อันนี้ก็07463ก็เข้าไปที่อันนี้เนาะงวดนี้มันกอดคอกันมาเองอีกแล้วนะคะนี่เห็นบ่กอดคอกันมาเองก็กอดคอกันมาเองบ่อยนะคะ ทุกคนเว้ยงวดนี้มันสิกอดคอกันมาเองอยู่บ่โอ้ย36ได้ไหมเฮ้ย36มันจะถือใจอีซอยมากเลยนะคะหลัก10นะคะแคปค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับหลักร้อยนะคะ หลักร้อยนางให้มาเลยนะคะ หลักร้อยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะ เดี๋ยวแอดเอาไปเทียบชนกับสูตรแอดดูนะคะ หลักร้อย258147นะคะ258147หลานเน้นให้นะคะหลานเน้นให้ที่8147นะคะ8147เอาลองดูเด้อทุกคนเด้อ8147นะคะ ตัวชุดเน้นของนางนะคะ8147ลองดูนะคะโอ้ยแต่ว่าหลัก10ล่างนี่น่าลุ้นนะคะ ตัวเน้นของนางนะคะ ถ้ามันมากันอีกนะคะ จะสลับตำแหน่งไหมนะคะ นางก็เน้นให้เลยนะคะ เน้นที่8147นะคะ8147ค่ะทุกคนนะคะ นางเน้นให้เลยค่ะ เอา นี่แคปแล้วบ่ หลักร้อยนะคะ นี่เด้อ หลักร้อยสูตรหลานนะคะ หลักร้อยมีสูตรหลานกับสูตรแอดนะคะ ตอนนี้นางกำลังหัดทำนะคะ หัดทำปักหลักนะคะ ก็ลองดูเด้อ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะทุกคน ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ หลานก็หัวก็อยู่ปี 3 ค่ะ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว ปีใหม่นี่บ่ ห่วย ปีใหม่จั่งใด เดือนใดฮือ นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็กลับบ้าน เดี๋ยวก็ปิดเทอม อ่ะ ลองดูค่ะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ นางก็เน้นให้นะคะ โอ้ย แต่ว่าแอดหั้นมักหลัก 10 คักจ้ะ หลัก 10 สูตรหลานนะคะ เดินดีเนาะ โอ้ย ขอให้ปังแบบนี้ทุกงวดนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า